เลขสามนะครับ
เอาอันนี้เท่าไหร่นะครับ
สามเก้าเก้า
อืม
สามแสนเก้าแล้วครับอันนี้
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับสู่ผู้สู่คนทุกคนทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็จะมาลงเรือไปตำหนักของปู่อือลือกันนะครับ มีชุดขอพรมีนี่เขาก็มีดอกไม้ธูปเทียนบูชา
ชุดหนึ่งชุดหนึ่งอะไรนะทำกัน
เออ
สาม
ไหว้ด้วยกันนั่นแหละไหนจำได้หน่อย อันนี้ชุดละหนึ่งร้อยนะครับ เป็นชุดไหว้ เป็นชุดไหว้ปู่ชุดละหนึ่งร้อย
ราคาเรือนะคะ
มีน้ำมีตะกร้า
อ่ากรณีมาสิบท่านลงมาจะเป็นราคาเหมาลำห้าร้อยบาท
มีธูปมีเทียน
อ่า แล้วก็ห้าท่านขึ้นไปจะเป็นท่านละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ต้องเหมาอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อันนี้เราไม่บังคับนะคะ จะสะดวกเหมาเลยก็ได้ จะสะดวกรอแชร์ก็ได้ค่ะ
อ๋อเอาไง
ค่ะ เรือรอรับไปกลับไปสามจุดค่ะ เกาะดอนโพเกาะดอนแก้ว แล้วก็ขากลับจะเป็นการแผ่อ่าพาแวะตักน้ำที่บ่อน้ำ
ถ้าถ้าเหมาห้าร้อย
อ่า
ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ถ้าไม่เหมาก็สามร้อย
ถ้าไม่เหมาสามร้อย
อืมก็แต่รอ
แต่ว่าเราแต่เราแต่เราต้องได้รอ
อืม
เอาอย่างไรกว่าคนละมา
ไป
มีมีมีใครบ้างแล้วครับตอนนี้ เต็มหรือยังครับ
มันคันละกี่กี่คน
อ่า เรือประกันอยู่ที่สิบห้าท่านจ้ะ
สิบห้า
ต้องรอสิบห้า
จะคนละตอนนี้
อันนี้กลุ่มเพื่อนสิบสิบสองท่านนะ
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเอ๊ะ
เออเออพอดีไหม
ครบพอดีแม่นบ่ครับ ถ้าถ้าพวกผมไปด้วย
ต้องถามเพิ่นก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่นของเพิ่นเป็นกลุ่มใหญ่เลย
เออ
อ๋อเพิ่นเหมาบ่ครับ
ไปเราไปเองดีกว่าไปรถ
ห้าร้อยบ่เออเอาเหมาลำห้าร้อยนะครับ
อืม
เหมาลำ
โอ้ยเลยไปแล้ว เลยแล้ว มันบ่ไกลบ่ไกล
เหมาลำห้าร้อยนะครับ เราได้เลขนี้ ไป ลำนี้เนี่ย
นี่ไม่ให้เขาก็ได้
อ๋อลำไหนลำนี้ป่ะ
มันมันไม่มีประกันครับ อันนี้มันมีประกันครับ
โอ้เรือสีชมพูผมนะครับเรือ
ครับผม มีประกันแล้วก็ต้องมีใบขับขี่ครับผม
กลาง
หันหน้ามาทางนี้เด้อครับ
เอามาไหมชูชีพ ใส่ไปดิ
เรามาใส่ซูชีพกันก่อน ตาลิเกโดบาดู บาฮูอาฮูเฮ ข้าวหมอกเลย
โทรศัพท์ตรงหน้าเด้อ
นี่ลืมเอาโทรศัพท์มา นะครับภูลังกานะครับภูลังกาเขาลูกเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นหาดคำสมบูรณ์นะครับ หาดคำสมบูรณ์ ลงแล้วที่เรือจอด โอ้สิรับแล้วนั่งไปนั่งมาสิรับเลย ถึงแล้ว
เพราะว่า น้องอันนั้นมันบอกขี่ห้านาที ต้องมาตรงนี้
กี่ห้าที
ห้านาที หมายถึงว่าถ้ามาคือตรงนี้
ถึงแล้วนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ลุงเขาเอิ้นมาอย่างครับอันนี้
เกาะดอนโพครับ
เกาะดอนโพนะครับ ตรงนี้ เกาะดอนโพของปู่อือลือ
เกาะดอนโพเกาะดอนแก้ว
เกาะดอนโพเกาะดอนแก้วนะครับ
ดอนแก้วเกาะ
ไป
ขอพูดสี่คำมาดิ
มาถึงแล้วนะ เกาะดอนโพนะครับ
บทชาวเมืองบาดาลชาวเมืองรัตนพานครเกาะดอนโพนศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านเสด็จมาประจำมาปกมาปักมาพิทักษ์รักษาดูแลปกป้องคุ้มครองและอำนวยอวยพรชัยมงคลให้กับลูกหลานท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจะทำการใดคิดหวังสิ่งใดประกอบกิจอันใดจงพันสำลิดสำเร็จผลฉับพลันทันตาณการบัดนี้ลูกหลานเดินทางมาถวายชุดบวงสรวงตามคำมั่นสัญญาเพื่อแก้บะแก้บนต่อองค์เจ้าปู่ฤาราชานาคราชเจ้าพร้อมกับถวายนางรำนางฟ้อนและถวายก่อนรำถวายณวโรกาสนี้ขอพ่อปู่แม่ย่าเสด็จมารับเครื่องสักการะบูชาและประทานพรข้อใหม่ให้แก่ลูกหลานได้สำเร็จฉับพลันทันใจร่ำรวยเป็นเศรษฐีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีในการวันนี้เป็นต้นไป ด้วยเธอยมมิอาละ
แล้วก็ไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะครับ
หลั่งไหลมาโดยไม่ขาดสายบังเกิดเป็นโชคเป็นลาภบังเกิดเป็นความร่ำรวยบังเกิดเป็นความโชคดีมีที่ดินประโยชน์อาศัยมีทรัพย์สมบัติอันมั่นคง
ไหว้ขอพรเสร็จแล้วก็มา ดูดูบรรยากาศ
ความรบเพื่อประกอบคุณงามความดีและการกุศลในบวรพระศาสนาได้ตลอดไปแม้มนสัจจะอธิษฐานนี้จงบังเกิดขึ้นแก่ท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกท่านทุกคน
รอบๆนะ อันนี้เขาเฮ็ดหยังอันนี้
ด้วยรักคาถา ปัจจิมัตตมิเทตาภะเนสันตินาคามหิทิกาเอปิตุมเพอันนรักอันละตุอโรกเยนะสุเขนะจะนะให้ลือโมให้ลันพุทธให้สนันทั่วโลกาตาจิตพมพิรมพันตายะให้เป็นเมตตามหานิยมโดดนะโมพุทธายะจงสำเร็จจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทันใจด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ไม่อย่างล้วงอย่าง
ล้วงไหเอาเลข
ล้วงอะไรนะ
ล้วงไหเอาเลขอะข้างหลังนะ
อ๋อ เอาอยู่ป่ะ
ไปไหมสองคน
ไป
ยกดวง
เอา
โอ นะโม สัพพพุทธานัง อุปัฏฐิบานัง
สี่
นาคานัง นาคีนัง โอปังคาปา
เก้า
จากปุพัง สักการวันทนัง
สาม
โสกาชยันต
เอา ถือให้พี่หน่อย
จันตนัง โอ
มาเราจะมาเสี่ยงโชคกัน
ตาลีนังโอภาสังวรัง ตาปาลิวารัง
เลขสามนะครับ
อาคัตติยะ อาคัจฉันโต ปริภุญชันโต สัพพ
เลขสี่
สุขายะโภคายะ ติเทวา ตินาคาสันติภา
เลขแปด สาม สามสี่แปดนะครับ
ปิตุเพ
ห่างกันแต้ม
อนุรักขันโต อโรเท นะโกเสนะจาเอหิสังฆัง
ไปเรามาตี ตั้งแต่มายังไม่ได้ตีค้องเอาใช้เอาเลิกเลย
สุปันนา นามามิหัง
ร่ำรวยร่ำรวย
อาหัง
ร่ำรวยนะครับถ้าอยากรวยก็ต้องขยันทำงานนะครับ
เทวาภูเจมิ
ไปบ่ นี่เรืออยู่ดีเด้ เออ ไป อันนี้ เกาะอย่างนะเรียกเกาะอะไร
ชื่อเกาะอะไรนะครับ เกาะดอนแก้วครับ เกาะดอนแก้ว
เกาะดอนแก้วนะครับ
ครับ
เกาะดอนแก้ว
ผ่านเลยก็ได้ครับขี่ผ่านเฉยๆวนเล่น
ผ่านเลยครับ ผมก็มาสักการะมาไหว้อะไรเหมือนกัน โอ้น้ำใสเลยก๊อฟ
เออน้ำใส
โอ้น้ำใสเลย
แมนเบสอนุญาต
ไป
เวลาน้ำขึ้นท่วมไหมครับ
รถโอ้รถที่เขา
ท่วมเหมือนกันใช่ไหมครับ
ที่เราไหว้เขา
ครับ
ท่วมเบิดบ่
อ่า
ต้นสะพานอ่ะต้นต้นสะพานแค่
อ๋อครับแต่ว่าตรงที่ไหว้นี่หัวเข่าใช่ไหมครับ
อะไรอะ
รัฐานคร
ใส่ตาสั้นได้นี่
ทำไมถึงเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ทำไมถึงเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
แต่บ่อน้ำนี่เขามาตักเอาไปทำพิธีตอนรัชกาลที่สิบขึ้นของราช
อ๋อมาตักตรงนี้เลยใช่ไหมเป็นจุดกึ่งกลางของบึงโขงหลงแล้วครับ
จุดที่ลึกที่สุดครับ
อืมลึกกี่เมตรครับ
ลึกสิบเมตร
สิบเมตร
เฉพาะจุดนี้จุดเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ตักตักเอาน้ำไปที่ไหนนะ
ตักน้ำอ่าไป
ของราชรัชกาลที่
อ่า อ่าอ่าพระบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบขึ้นครองราชย์เขาก็จะมาตักเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่แบบเวลาในหลวง ขึ้นครองราชย์อย่างเงี้ยเขาก็จะเอาบ่อน้ำแต่ละที่แต่ละที่ของประเทศ
เออที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่
บึงกาฬจะมีอยู่สองที่ที่จาก
โอ้ปีปี
ไอ้ วัดถ้ำภูวัว
ถ้ำภูวัว ครับ
แล้วก็ที่นี่ที่หนึ่งจบมีสองที่
อ๋อ อย่างของสกลก็หนองหาน
เออ
อ่า เป็นสะดือตรงนี้
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้
มีเหรียญโยนลงไปไง
ไหน
เจ็บบาท ผู้ลึกสิบเมตร
ให้หน่อย
นี่ครับ โยนแต่เหรียญเด้อคนบ่ต้องเด้อ
เอ้า บ่บ่มีบุญมาเลย ลงมาได้เมื่อกี้นี่แต่เด็กออหรือว่าลาวบ่ได้บุญหรือว่าเฮาเป็นคนบ่มีบุญบ่ แล้วนะจานเออ เอาใบเอาใบได้อยู่บ่ ได้แต่ใบร้อยเลย
ไป โอเคครับ
ครับผม มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง อันนี้ก็บรู้นะเล่าซื่อๆเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ เอาถือถือให้หน่อยครับ นี่ก็คือ ก่อนที่เราจะมา ไหว้ปู่อือลือเนาะ
ไหนครับไหนครับ ขอชัดๆครับ
นี่ก่อนเราจะมาไหว้ปู่อือลือนะครับ
โอเคครับ
เราลงจากภูทอกนะครับ
ไม่สี่แปดสามแปดสามสี่หมดเนี่ย
เออแล้วเฮาซื้อใบนี้ก่อนซื้อใบนี้ก่อนแล้วเฮามาแล้วเฮามาจับเลขอยู่นี้
อ่า
ได้สามสี่แปด
อ่า
อืมแล้วก็มานำอีก
อ่า
นำอีก แปดสามสี่อันนี้จับผิดว่าสิซื้อสามสี่แปด
อ่ะ
แล้วมัน มันอันนั้นมองไหนหูอยู่บ่เลขมันตรงกัน
อืม ใครมีก็เอามาขายให้เสียเก่งได้นะครับรับไม่อั้น
บังเอิญนะมันมันเป็นบังเอิญหรือโชคชะตาไม่รู้นะครับเพราะว่าบังเอิญเลขมันตรงกันสามตัวนี้เลขตรงกัน
ใครขายไม่หมดก็มาเลย
โอเควันที่สิบหก
ออกก่อนเจริญ
วันที่สิบหกนี่ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นหมูหรือเป็นจ่าครับ หรือสิเจ้า
จะได้กลับมาแก้บนไหม
เออ
แต่ไม่ได้บนไว้นะแต่ว่ากลับมาใกล้ใหม่
ไม่ได้ไม่ได้บนนะครับอาจจะกลับมาไหว้ใหม่นะครับ
มีจัดชุดใหญ่ครับ
ไปเราจะไปไหนต่อนี่
ไปศาลร้อยปี
ไปศาลร้อยปีแล้วอันมองนี่เดี๋ยว
บ่แม่นะ เอาหยังสรุปนะ
เพิ่นเอานาคน้อย
เอานี่ดิ
เอาหนักใหญ่นี่ไปออกซอยนี่มา
วันที่สิบหก
เท่าไหร่นี่
ลัง
ห้าสิบบาท
ลังอะไรจัง
อันนี้เท่าไหร่ครับ
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
ไปพุทธสอง
ฮะ
นี่
ค่ะได้ไปไหว้น้ำกัน
เขาเอานี่อีกอันนี้อีก ห่วย
ไหว้งามๆเลย
เอาแท้บ่นี่
ไหว้บ่แม่
ไหว้ปู่
สองสองสามร้อย
คนแท้นั่นน่ะ เพิ่นยังสิได้หลายบัดนี้เพิ่นเอาบัดนี้งวดนึง
เอาเลย ถ้าออกสองร้อยตัวออกสองร้อย
ออก ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา โทรศัพท์อยู่รถไหม
เอาค่ะเอาคืน มาเกียนตรงนั้นเลยเด้อค่ะ
แบกเอาไป
อันนี้จักบาทอันนี้
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอาอันนี้เท่าไหร่นะครับ
สามเก้าเก้า
เก้าค่ะ
สามแสนเก้าแล้วครับอันนี้
สามแสนเก้า
นี่แหละวาสนาคนที่ถือเลขกินนะไป
โอ้ยอย่ามาอย่างจันเลย
ไป
สองแสนเก้า
ไม่มาถึงยายเลย
รอบหน้าค่ะคุณยาย
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพง
ไม่แพงครับไม่แพง
เฮ็ดเองเฮ็ดเป็น
หวาย อย่าว่าต่อถือด้วยนี่ สี่ร้อยถูกนะ อันนี้ก็ สามร้อยถูก ไม่แพงไม่แพง อะไรทำเองไม่เป็นนะไม่มีแพงครับ อึมครึมมากครับ
เชิญเลยนะครับ
บรรยากาศ อ๋อ นี่นะครับ ศาลหนึ่งร้อยปีของปู่อือลือนะครับ คนมากราบเยอะไหมครับคุณยาย
หมายเลขสองนะครับ
มาอยู่ ที่มากลับไปกลับมา
หมายเลขสามนะครับ สาม
ศาลตัวนี้เป็นดั้งเดิมใช่ไหมครับ กับเกาะอันไหนเก่ากว่ากันครับ
ก็ตัวนี้ได้ตั้งก่อนเกาะอันนั้นก็ เปล่า
สองสามสามนะครับ
เรียนเรียนไป
ครับ
ครับและแล้วก็สักการะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้ธูปมาหนึ่งดอกแล้วไปจุดที่บ้านกันนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม มันเป็นเรื่องบังเอิญ ได้ดูไหมครับตอนที่ไปเกาะเกาะชื่อเกาะอะไรนะ เกาะดอนอันนั้นอะที่ไปจับลูกปิงปองกับแต้มรอบแรกนะครับ สามสี่แปดผมจับได้สามสี่แปดแล้วลงมาจาก เอ่อ ถ้ำนาคา ผมก็มาซื้อตัวนี้นี่ แปดสามสี่แล้วค่อยมาซื้อใบสีเขียวนี่ตามหลังนะครับ รอดูหลังวันที่สิบเจ็ด แม่นปะ แม่นหลังวันที่สิบเจ็ดนะครับรู้กันใครจะหมู่ใครจะจ่า บ๊ายบายจบคลิปแค่นี้